คำแรกสั้นๆ ง่ายๆ พี่ตั้มผมอยากไล่ข้าง
อยากไล่ข้าง
งบประมาณไม่ต้องพูดถึงเอาเป็นว่ารอบตัวผมเนี่ย บ้านหลังหนึ่ง
บ้านหลังหนึ่ง
Honda Civic Type R
อ่า เอฟ แอลห้า
เอฟ แอลห้า เอฟ แอล ห้า คันนี้นะครับผมเป็นหนึ่งในคันที่ผมเนี่ยตกใจมาก
ถูกต้อง
เพราะว่าสั่งอะไรเอาหมด
อืม
เอาง่ายๆก็คือว่าคำแรกสั้นๆ ง่ายๆ พี่ตั้มผมอยากไล่ข้าง
อยากไล่ข้างอืม
อยากไล่ข้างนะครับกับ Honda Civic Type-R
อ่า เอฟ แอลห้า
เอฟ แอลห้า งบประมาณไม่ต้องพูดถึงเอาเป็นว่ารอบตัวผมเนี่ย ซื้อทาวน์โฮมได้หลังนึงอะ
อ่าถูกคือทาวโฮม
ทาวน์โฮมแบบ สองสองชั้นน่ะมีอะไรบ้าง บี บี เอส
อาร์ ไอ ดี
อาร์ ไอ ดี
ครับผมสี Diamond Gold เป็นไงสวยปะ
ในรูปแบบมันจะออกเป็นแบบสีทอง
ใช่
ใช่ป่ะทองแบบทองสวยๆเลยแต่พออันเนี้ยพอมาดูแสงมาดูอะไรอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบทองบลัดบัสหน่อยอ่ะดูดูอ่ะดูแพง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ดูหรูมันดูแพงมันเป็นทองเฉดที่แบบดูแพงอ่ะ
ดูแพง
ใช่
เบามาก
ถูกต้องอันนี้เป็นวัสดุดูราลูมินเบากว่าอลูมิเนียมธรรมดาเบากว่าไม่เท่าไหร่แข็งแรงกว่าอลูมิเนียมธรรมดาด้วยใช่น้ำหนักเบากว่าด้วย
อืม กี่กิโล
วงหนึ่งคิดว่าลงมาจาก custom forged อีกประมาณครึ่งโลครึ่งโลถึงโลนึงแล้วแต่แบรนด์
คุณมี record อยู่ไอ้คุณมีคุณมี
มีมีมีเคยเคยไปวัดกับแบรนด์ เอ็ก เอ็ก เอ็กซ์ ของพี่อีกคนนึงมา
ใช่คุณมีมาแล้วนี่ก็หกห่กโลป่ะผมดูก่อนผมดูก่อนผมต้องมีโพย
ใช ต้องมีโหย
ใหญ่เยอะมาก หกจุดแปด
เจ็ดจุดสอง
ถึงเจ็ดจุดสอง
แล้วแต่ขนาดล้อ
อ่า
เอาพี่เบาๆไหมล่ะอ่ะ
เบาเบามาก
อืม
แล้วบอกตรงนะคันนี้ไม่ได้ใส่ล้อชุดเดียว
เออ
เป็นไง
โอ้โหโคตรโคตรเฟี้ยวอ่ะ
สั่ง ที อี สามเจ็ด
อืม
สีทอง
สีทอง
เซกา
ถูกต้อง
พลัส
ถูกต้อง
มาอีก
ถูกต้อง
แต่ประเด็นคือรอ หกถึงแปด เดือนก็เลยขี้เกียจรอเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน
อ่ะ เอานี้ก่อนแล้วกันอันนี้ได้ไวกว่าเอานี้ก่อน
เท่ากับรถคันหนึ่งอ่ะมีล้อแม็กสองชุด
อืม
อันนี้พูดก่อนแล้วข้าวล้อแม็กสองชุดใช่ไหมราคาไม่ต้องพูดถึงเกือบครึ่งล้าน
ต้อง ถูกต้อง
นะครับเกือบครึ่งล้านแค่นี้ก็นะรัดด้วยยางต้องบอก
ใช่ ยางพี่ชอบพี่โมยางพี่โอ้โหชอบอยู่คนเดียวแล้วอ่ะโมมาโพเทนซ่า
ผมชอบผมชอบ อาร์อีเจ็ดหนึ่งอาร์ เอส นะครับผม
อ่า
Potenza Bridgestone นะรัดด้วยยางตรงนี้แต่เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งอ่ะจะใส่ขับทู
อ่า
อ่าเป็นไงเป็นไงเป็นไง
โหสุดทั้งสองตัวเลย
เป็นไงลองกันไปเลยว่ามันยังไงถูกว่าน็อตล้อผมผมพูดผมพูดแบบแบบเห็นอันไหนผมพูดอันนั้นแล้วกันเพราะว่ามันเยอะมากจนผมแบบโอ้โหตาลายหมดแล้วน็อตล้อนะครับผมลูกค้า
อ่า อ่าโอเค ได้
request เอ็น วัน ใช่ไหม
ถูกต้อง เอ็ม วัน เอ็ม วัน
เออ เอ็ม วัน อ่าเป็นไทเทเนียม
ครับผม ไทเทเนียมแท้นะครับผมนี่น็อตล้อ
ใช่ไหมฮะ อ่านะครับคำล่างคัสโค
คำล่าง คำล่าง body สามตัวของคัสโกนะครับผมก็อ่า
คัสโคโหมดหนึ่ง สอง สามแล้วก็มี ข้างหลังด้วย
Camber arm
camber arm ข้างหลังเพื่อเป็นการปรับ
ใช่ camber arm กับ toe arm
อ่า toe arm ใช่ป่ะปรับ
ใช่
camber ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องตัวหนึ่งปรับ toe
ปรับ toe ใช่ป่ะเพราะว่า
อืม
รถ เอฟ แอล ห้า เป็นรถเลี้ยวอ่ะถ้าปรับได้มันก็ดีมันก็
ใช่ ใช่ยิ่งเลี้ยวยิ่งชอบยิ่งโค้งเยอะยิ่งชอบอันนี้
ยิ่งโครงเยอะยิ่งชอบ
ใช่
อ่ะมานี่เลย เอช เค เอช ฟิลฟาวฟิลฟาวซูเปอร์
อ่า blow off blow off นี่อันนี้ blow off ตัวพิเศษด้วยมีทั้งสองแบบทั้งแบบมีเสียงแล้วก็เป็นแบบปิด
อ่า
แล้วแต่แต่คนจะชอบเลยใครชอบเสียงก็ไม่ต้องต่อท่อต่อท่อ
อืม
ใครชอบเน้นการต่อคันเร่งก็ใส่ท่อ
อืม อืม
ให้มันไวขึ้น
เน้นต่อเน้นการต่อคันเร่งเนี่ยก็คือไม่ต้องใส่ท่อแต่มันก็ไม่มีเสียง
ถูกต้อง ถูกต้องแลกกัน
ถูกว่าแต่ถ้าสมมติต้องการแบบเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวแบบ วัยรุ่น เอช เค
อ่าใช่
นี่นะครับวัยรุ่น เอช เค นะครับทุกคน นะครับ เอช เค ทุกคนนะ คือความเจ๋งคือตรงนี้คุณถือไปให้ตากล้อง
เออนี่นี่ของของของแพงอยู่ตรงนี้นี่นี่ความเจ๋งอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นี่ เอชเค
เนี่ย
นะ
อ่ะนะครับผมอ่ะพวงมาลัย
โคตรจ้าบ
อันนี้คุณชอบนี่
อ่ะ
เจ คิว Work
ใช่ถูกต้อง เจคิว
อันนี้เป็นสายเด็ก
Work Mattress
Gen Z
ใช่เพราะว่าพวงมาลัยแต่งอ่ะเดี๋ยวนี้
อ่ะ
เวลาเปลี่ยนอ่ะแล้วพวกปุ่มบนพวงมาลัยมันหายไปด้วย
อ่า
เราก็เลยแก้ปัญหาด้วยนี่พวงมาลัยของ Mattress นะครับผมมีปุ่มมีอะไรให้อันเนี้ยตั้งได้เลยว่าจะให้ปุ่มเนี้ยทำอะไรเกี่ยวกับพวงมาลัยเดิมนะครับผม
อืมอืมอืม
ใช่ แล้วก็มากับ
ควบคู่กับ Mugen
นี่พวงมาลัย Mugen สามนะครับผมมีผ้า
ไง
Alcantara
ไง
โคตรจ้าบอะวงเล็กลงจัดถนัดมือเวลาเข้าโค้ง
ตรงเล็กลงจากขนาดลงใช่ไหมครับ
ที่สำคัญก็ปุ่มอยู่ครบนี่แหละ
ปุ่มอยู่ครบคุณไปกดอะไรเล่นของลูกค้าอีกแล้ว
เฮ้ยไม่กดผมไม่ได้กดผมไม่ได้กด
สวยจังหวะแบบ
feel กดดี feel กดดี
เหมือน เอฟ วัน เลย
เออ
เออ feel มันหมุนแบบ
มันหมุนปรับโหมด
คุณลองหมุนหมุนให้ตากล้องดูตรงนี้ดิมันแบบ มันมีเสียงแล้วมันแบบ
ใช่
feel มันดีอ่ะ
มันมัน feel มันดีมัน tactile อ่ะเนี่ยมันแบบ feel มันกดแบบเหมือนปุ่ม เอฟ วัน เลยเลือกโหมดของ เอฟ วัน อ่ะ
อืม
เนี่ย โคตรดี
สวย นะครับโอเค มากับ shift knob
อ่า shift knob หัวเกียร์
ของ Mugen
Mugen นะครับผมนี่
อันนี้ลูกค้า request มา
request มาเองก็จัดมาให้ของแท้ Mugen บินตรงจากญี่ปุ่น
นะครับผม อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ
short shift
เนี่ย
อืม
มีอยู่สามอันในร้านเรา
ใช่ ผมว่าชุดแรกในเอเชีย
อาร์เอชดี ชุดแรกในเอเชียสามชุดแรกในเอเชีย
ใช่
เพราะว่า ไอ จี ลงวัน จันทร์ป่ะ
ใช่
ประมาณนั้นไม่ว่าวันอาทิตย์ก็วันจันทร์อ่ะแต่ของอ่ะมาถึงเราแล้ว
ใช่
เป็นไงของมาถึงเราแล้ว
โคตรเจ๋งอ่ะอาร์ เอช ดี
ซึ่ง เอฟ แอล ห้า เขาก็ทำมาจากโรงงานแล้วเว้ยแต่อันเนี้ยแม่งคือแบบพรึบพรึบ
อ่า มันขั้นกว่าอัปเกรดไปอีก
พรึบ พรึบพรึบคือแบบ โคตรดีอ่ะ
จริง
เนี่ยครับเนี่ยสวยปะ สวยไหมสวยไหมสวยไหม short shift short shift นี่ดิมาพร้อมนี่ด้วยเห็นไหมครับ
อ่านี่ก็เป็นเหล็กการเกียร์เลือกเลือกความสูงได้ว่าจะเอาสูงเท่าไหร่
บางสูงได้นะ เรื่องความสูงได้นะการเกียร์นะครับ
อืม ใครจะสั้นชิดแป้นหรือจะสูง
สุดๆก็สูงไปอ่ะอันนี้คุณ
ใช่
present ให้เขาฟังหน่อย
อ่ะนี่ก็เป็นเซ็ต Honda Access นะครับผมคาร์บอนไฟเบอร์ตกแต่งรถเดินด้ายแดงนะครับผมอันนี้พิเศษหางหลัง
อืม ด้ายแดง หาหลังมีคนบอกว่าเป็นชิ้นสุดท้ายที่ผลิตจากอิตาลี
ชิด ถูกต้องชิ้นสุดท้ายของล็อตนั้นเลยผลิตอิตาลีใช่
ของล็อตนั้นที่ผลิตจากอิตาลีนะครับอ่า
งานก็จะสวยงาม
เพราะ Honda Access มันเป็นของยุโรป
ถูกต้องใช่ครับผม
อืมนะครับผม
แล้วก็พวกนี่อะไรพี่
เฮ้ยอันเนี้ยผมมีแตรด้วยนี่คุณเปลี่ยนแตรให้เขาด้วยนี่
แตรพรีเมียมเหรอ
ใช่อยู่ไหนอ่ะคุณใส่
มีแตรพรีเมียมเออแตรพรีเมียม
insert เลยนะมีแตรพรีเมียมด้วยนะคุณทำหายไปไหนเนี่ยคุณหาของไม่ได้เนี่ย
เออเพราะ
ผมสั่งของมาให้เขาแล้วนะ
เออ FL ห้า เสียงเดิมเป็นไงนะพี่ แล้วเสียงใหม่อ่ะ
บรึ้นเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยโอ้โหเสียงเท่เกิน
เอฟแอลห้า คือเสียงเสียงเสียงมันจะแบบเอาง่ายๆคือไม่น่าเกรงขามอ่ะอ่าพูดตรงๆคือมันมันไม่น่าเกรงขามอ่ะแต่สมมติเปลี่ยนไปปุ๊บแต่มันก็จะเป็นเหมือนแต่รถยุโรปมันจะดังๆหน่อยมันจะพีมันจะดูดีหน่อยมันจะแบบมันน่าเกรงขามแล้วมันดังเอาง่ายๆคือมันดังกว่าเดิม
อ่าเสียงแต่ไม่น่าเกรงขาม อ่าโทนพรีเมียมขึ้น อ่าใช่
เอฟ แอล ห้า แต่แม่งไม่ดังท่อดังอย่างเดียว
ถูกต้องถูกต้อง
อ่ะนะครับผมอ่ะ Honda Access
ครับผมนี่ก็
ภายใน
คอนโซลกลาง
อ่า
ประตูซ้ายขวานะผมนี่ครบนี่เดินด้ายแดงเนี่ยโคตรเท่
ประตูซ้ายขวาอ่า เดินด้ายแดงนะครับผมไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปทางโน้นไล่ไปทางโน้น
ไป ไหนพี่ชิ้นไหนต่อ อันนี้อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยของดีจากอังกฤษ
อ่ะ ของดีจากอังกฤษ
ชุดกรอง Infinity Design นะครับผม
พร้อม turbo inlet
พร้อม Turbo Inlet นี่
เราเลือกเป็น Kevlar ด้าน
Kevlar ด้านใช่
ใช่ลูกค้าบอกเฮ้ยแล้วแต่พี่ตั้มเลยคุณบอกว่า มัน มันดูแบบดูแพงดีอะ
อ่าดูแพง
แล้วจริงแล้วอะตัวเพจของข้างบนที่เป็นเป็นเขาเรียกนะ
ครับ
cover ของ engine อะของ Honda มันก็เป็นด้านไง
ครับ ถูกต้องใช่
ใช่ป่ะเราก็เลยแบบเฮ้ยกะให้มัน cover เดียวกัน
ให้มันด้านเท่ากันเหมือนกันนะครับผม
ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะนะครับคุณคุณนำเสนอได้ดีว่ามันดีกว่ายังไงตรงเนี้ย
นี่ดอกกรองใหญ่กว่าของเดิมนะครับผมอากาศก็เข้าเครื่องยนต์ได้เยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็ท่ออากาศเนี่ยทุกอย่างมันใหญ่ขึ้นหมดเลยแหละแล้วก็ดีไซน์อย่างดีคือลดมุมตัดเก้าสิบองศาจะทำให้อากาศโฟได้ดีที่สุดนะครับผม
นี่คุณดอคุณดู air duct ดิ
นี่สวยงาม โคตรใหญ่อะพี่
ดูดิ สวยเท่าหน้ามึง
เออ
ดูดิสวยปะ
และงานโคตรดีนะ
สวยปะ สวยไหม สวยเนอะ
สวยสวยมากชุดนี้สวยมาก
นะครับ อืมอ่ะ
ขออนุญาตวางนี่
ขออนุญาตวาง
อ่า
พูดถึงระบบเบรกแล้วกัน
ครับ
ตอนเนี้ยเมื่อกี้ล้อสองชุดใช่ไหม
ใช่
นี่เบรกสองชุด
อ่า
สั่งมาก่อนพี่เดี๋ยวให้เลือก
<laughs> เหลือจะเชื่อ
สั่งมาก่อนพี่เดี๋ยวให้เลือก
อ่า
ก็คือข้างหน้านี้เรามี พิสตา
อ่าพิสตะ
แล้วก็โปรห้าพัน
เดมโบ ใช่โปร ห้าพัน อาร์ นะครับสีนิกเกิลด้วย
อ่า สีนิกเกิลเอาง่ายๆก็คือสุดกับสุดอ่ะ
ครับผม
ก็คือสายเบาสาย track เนอะก็คืออันนี้คือโปรห้าพันนะมาพร้อมกับจานเจฮุกใช่ป่ะ
ถูกต้อง เจฮุกครับผม
นะครับผมแล้วก็ อันเนี้ยลูกค้าบอกว่า เดี๋ยวให้เลือกพี่สั่งมาก่อน
เดี๋ยวค่อยเลือกเดี๋ยวเจอกันหน้างานเดี๋ยวมาเลือกกันหน้างาน
เดี๋ยวเจอกันหน้างานคือไม่เป็นไรพี่ คือสงสัยผมผมว่าคงสลับใส่กันล้ออ่ะ
<laughs>
กูว่านะครับผมแล้วก็นี่นะครับมี Brembo Pista
อ่าพร้อมกับจานของเขาไทยสาม
ด้วย พร้อมกับจาน Type สามนะครับผมจานก็ขนาดเท่ากันตัว
อืม ใช่
Type สามแล้วก็ J-hook แล้วก็ Pista กับโบห้าพัน
ใช่
นะครับผมอ่ะทีนี้
มีอะไรอีก
อันนี้
นี่รอบเครื่องที่เขาอยากได้
พี่ตั้มครับผมอยากอะไรนะใช้คำว่า
อยากไล่ของรอบเครื่องเหรอ
ไล่ข้าง
ไล่ข้างอยากไล่ข้างเต็มระบบครับพี่
ละ ใช่ นี่ครับ
นี่นี่ไส้ปั๊มติ๊ก
สายปั๊มติ๊กนะครับผมดี
นะครับผมอันนี้ดูดดูดน้ำมันจ่ายน้ำมันได้เยอะขึ้นนะครับผม
ดับเบิลยูสามร้อย ใช่เพราะดูใน Data Log ของทุกทุกคันของ
ไทยบาร์
Type R มันจะปั๊มน้ำมันอ่ะพอรอบสูงอ่ะไม่พอ
จ่ายไม่พอถูกต้อง
จ่ายไม่พอแรงดันตกนะครับผมแรงดันตกทุกคันเลยนะย้ำนะว่าทุกคันเลยนะเพราะนั้นเนี่ยก็
อ่ะ
ลองดูแล้วกันว่าเดี๋ยวคันนี้จะตกไหมซึ่งพี่อ๊อฟก็ request มาแล้วปั๊มไฮ
นี่ปั๊มไฮ
อืมเป็นไงครับ
นี่ทรงนี้ไม่น่าตกแล้วล่ะพี่
ปั๊มไฮครับ
ของ Full Race นะครับผม
นะครับผม full race นะครับนี่ปั๊มไฮนะคือนี่ไล่รอบเครื่องเหรอ นี่ไม่ไม่ใช่ถึงก็ไล่รอบเครื่องนะนี่ไล่ข้างถึงลงลงถึงข้างในแล้วนะ
จริงพี่
นะครับผมนี่สวยไหมสวยป่ะสวยป่ะ
ง่าโอเคมาพี่ตั้มชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อไปใช่ป่ะ
นี่ป่ะตะแกรงกันหินนี่ป่ะ
อ่ะตะแกรงกันหินดีกว่ามา
แล้วก็นี่เป็นช่อง aerodynamic ของหลังล้อหน้า
อืม อืม
มันหินชอบกระเด็นเข้าในเออ
มันยื่นออกมา กูก็ใส่
ใช่ก็เลยมีตะแกรงกันหินครับผมให้หินไม่เข้าไป
อ่า อืมแล้วนั่น เอช เค เอส มาอยู่ตรงนี้วะอ๋อ
ง่ายนี่เป็นท่อท่อบอฟเขา
เป็นท่อ blow off valve เขามันมามันมากันเป็นอย่างนี้นะจริงๆมันต้องมาอยู่ตรงนู้นนะแต่ไม่เป็นไร
ท่อบอฟวาลใช่ นี่แหละ ไม่เป็นไร
ปรับแล้วแล้วก็นี่
ไหนพี่อยากโมชิ้นไหน
อันนี้เราแถมให้เขาเว้ย
turbo blanket นี
ใช่อ่ะคุณเล่าให้เขาฟังซิ
่ ก็คือฝั่งเทอร์โบรถ Honda เขาชอบเอาเทอร์โบไปข้างหน้าข้างหน้าเครื่องทีนี้มันจะร้อน
อ่า อ่า เออ
เพราะว่าข้างบนเทอร์โบเนี่ยมันก็คือ intake manifold นี่แหละ
ใช่
อืมเราก็เลยมาแก้ด้วย turbo blanket ลดอุณหภูมิในห้องเครื่องได้เป็นอย่างดีครับผม
อืม อุณหภูมิห้องเครื่องไม่ร้อนมันก็ทำให้แรงขึ้นมันไม่เครียด
ถูกต้องถูกต้องอากาศห้องเครื่องไม่ร้อนก็ไม่เครียด
อืมเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องเบรกไปใช่ป่ะ
ใช่
ข้างหลังอ่ะเราคันนี้ไม่เปลี่ยนคันนี้เปลี่ยนใส่ อี บี ซี
อี บี ซี Blue Stuff
Blue Stuff นะครับผม
ก็ไปสุดเหมือนกัน
อันนี้คุณก็
นี่
request ให้ผมซื้อนี่
ถูกต้องอันนี้เป็นท่อน้ำไหลกลับรถ Honda FLห้า
อ่า
ทุกคันอยากจะให้ใส่กัน
ใช่เพราะว่ารถ เอฟ แอล ห้า เนี่ยความร้อนอ่ะมันขึ้นมาจากอะไรนะ
ขึ้นมาจากนี่แหละแผงว่าน้ำอ่ะพี่ลองคิดภาพนะน้ำร้อนๆนะเข้ามาจากข้างบนแล้วมันจะลงไปเย็นข้างล่างใช่ไหมทีเนี้ย
อ่า อืม อ่า อ่าแต่ตอนนี้เราจะกลับข้างล่างขึ้นไปข้างบน
อ่า ร้อนอยู่ข้างล่างแล้วขึ้นไปเย็นข้างบนเพราะว่าของเดิมอ่ะมันมีอินเตอร์วางอยู่ข้างล่าง
ใช่ ใช่
น้ำก็ไม่เย็นทันทีเพราะว่าร้อนอยู่จะลงไปข้างล่างก็ไปเจออินเตอร์ที่ร้อนอยู่ดีใช่
ร้อนอยู่ดีแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้เข้าไปปุ๊บแล้วก็
นี่
ใส่ ซี เอส
reverse flow
เอฟ คุณ insert เข้าไปนะครับนั่นนะครับ ซี เอส เอฟ
อืม
ตัว radiator
ถูกต้อง
นะครับผมแล้วก็ใส่กับ intercooler Wagner ประกบกันใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้อง
รับรองเย็นแน่นอนถูกไหม
เย็นด้วยแรงด้วย
เย็นด้วยแรงด้วยแล้วก็เรา reverse ท่อไหลกลับแล้วท่อน้ำกลับแล้วให้จากสลับจากบนลงล่างจากล่างลงบนก็มันดีแน่นอนแหละ
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะครับผมแล้วก็เราก็มีมุชิโมโต้ด้วย
ใช่ถังพักน้ำที่ข้างในมันมี baffle tank
อืม
เวลาพี่เลี้ยวไวๆอ่ะมันมีโอกาสที่ทำให้แบบน้ำมันกระชอกอยู่อีกมุมนึงอ่ะแล้ว
อืม นี่ อ่า
รถอ่ะจะดูดดูดอากาศเข้าไปไม่ได้ดูดน้ำ
อุ้ย เกือบล้มใช่ป่ะ
สำหรับรถเลี้ยวอย่าง Type R แนะนำให้ใส่กัน
ใช่เพราะมันจะเป็นห้อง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 คือมันจะอย่างนี้อะไรยังไงอ่ะมันก็อยู่ตรงกลาง
ถูกต้องน้ำจะได้ไม่กระชอก ใช่
ใช่ป่ะแล้วมันมีเกจวัดด้วยนี่
ใช่นี่มีเกวัตตรงนี้นี่ดูระดับน้ำได้เลยตาแมวมีตาแมว
ใช่นี่ ดูระดับน้ำได้เลยนะไม่มีตาแมวนะครับผมแล้วก็อ่ะเหนือสุดถึงสิ่งอื่นใดซึ่งผมชอบมากแต่ผมไม่ใส่
ครับผม นี่ชิ้นนี้
Black Work
Intake manifold แบบคาร์บอนไฟเบอร์
อืม
หลักๆเลยช่วยเรื่องเบา
เบา
น้ำหนักเครื่องเบา
อืม
แล้วก็ได้เรื่องท่ออากาศที่มันใหญ่ขึ้น แล้วก็เรื่อง
อืม
aerodynamic ข้างในที่ดีกว่าเดิม
อืม
จ่ายอากาศไปได้ทุกสูบได้ดีกว่าของเดิม
อืม
นะครับผมนี่
สำหรับกูสวยอย่างเดียวเลย
จริงเหรอ
โคตรสวย
โอ้แต่ performance โคตรดีเลยนะ
อ่ะ วนมาทางนี้นะครับผม
อ่า
วนมา เฮ้ย ไหนๆเครื่องแล้วคุณก็เอาเรื่องเครื่องเลยแล้วกันใช่ป่ะ
อืม เรื่องเครื่องเลยเหรออ่ะพี่เอาอะไร
เอาเรื่องเครื่องเลยมา ไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไหนๆพี่อยากโม้ตัวไหนนะผมโม้ตัวไหน
พี อาร์ แอล ดิ ที่ใช้เป็น billet อลูมิเนียม
นี่แท่นเครื่องตัวหลัง ใช่ พี อาร์ แอล Rear Engine Mount ตัวนี้นะผมก็จะมาช่วยลดการขยับตัวของเครื่องยนต์นะผมเวลาเราออกตัวแรงๆ หรือพูดง่ายๆ ตอนมี boost นั่นแหละตอน boost มาเนี่ยหลายๆคนจะเห็นเครื่องนะผมเปิดห้องเครื่องบน dyno อะเวลา boost มันมาเครื่องยนต์จะมีการขยับตัวการให้ตัวได้นะผมเจ้าตัวนี้จะมาทำให้เครื่องยนต์อ่ะขยับได้น้อยลงนะครับผมทำให้การส่งต่อกำลังเนี่ย smooth มากขึ้นนะครับ
แต่รื้อยากชิบหายเลยนะโดนช่างบ่นแน่ๆเนี่ยครับใช่
ประสิทธิภาพต่อราคาโคตรคุ้มวันนี้อยากจะให้ใส่ทุกคัน
เนี่ยแม่งเป็น billet แบบทั้งอันหนักมากอะนะครับผมแล้วก็อ่ะ
ใช่
<coughs> downpipe
อืม อาร์ วีซิก
ทำไม
Sport Cat
คันนี้ถึงเลือก อาร์ วี ซิก
อาร์ วี ซิก ลูกค้าก็ไม่อยากให้มันกระหึ่มเกินไป ถ้าเกิด catless กระหึ่มเกินไป
ใช่แล้วอันนี้เป็น powder coating ceramic ด้วย
ใช่ ใช่เป็น ceramic coat ลดอุณหภูมิได้เนี่ยเราไม่ต้องทำไอ้นี่ละ heat shield เพราะว่าเนี้ยเป็นแบบ
อ่ะ
ceramic coat ลดอุณลดอุณหภูมิได้ในตัวนะครับผมสวยงามสีเงินด้วย
อืม สวยนะ
โคตรเท่โคตรสวยพี่
สวยเนอะรู้สึกว่าคุณจะมีความสุขมากนะกับการรีวิวอันนี้เนี่ย
ใช่ผม I love รถญี่ปุ่น
ใช่ไหมโอเคอีกอันหนึ่ง Apexi
Apexi ท่อ Apexi
อันนี้ลูกค้า request มา
ใช่
อันนี้น่าจะเป็นของแต่งแรกมั้งที่ลูกค้าเลือก
ใช่
และเราอ่ะมีเลย
ใช่มาพร้อม front pipe ในชุดนะครับผมนี่
อ่า
front pipe
front pipe นี่เห็นไหมเห็น front pipe ป่ะ
โคตรสวย
สวยมากนะครับผมงานเนี้ยบมากดังแน่นอนดูจากทรงแล้ว <laughs> ไม่ต้องสืบเนี่ยท่อไม่เท่ากันด้วย
ใช่
อันนี้เล็กอันนี้ใหญ่อ่ะ
เค ดับเบิลยู วี สาม
ยังไงสิ
ลูกค้าก็อยากไปสุดแหละลูกค้าติด feel มาจาก เค ดับเบิลยู วี สาม คันอื่นไหมพี่
กระแสรถตู้เป็น เคดับเบิลยู
อันนี้ลูกค้าก็ request มาเป็น เค ดับเบิลยูเพราะว่าตัวเลือกช่วงล่างของ
ใช่ลูกค้า request มา
Type R เราก็มีค่อนข้างเยอะเลย
เยอะใช่เดี๋ยวลูกค้าเลือกเป็นเป็นเป็นเค
เคดับเบิลยู วี
ดับเบิลยู วี สาม มาก็สรรพคุณไม่ต้องพูดถึง วี สาม เนอะ
ขับบนเมฆ
ไม่ต้องพูดถึงอ่ะ
ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องโม้เยอะพี่ของดีของดีไม่ต้องโม้เยอะ
เออไม่ต้องพูดถึง เออแล้วก็อยู่ที่ setting setting motion ก็ก็ดีใช้คำเดียวครับไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะอวยตัวเองยังไงแต่ลูกค้า happy ทุกคน
ถูกต้อง
นี่คืออะไร
อันนี้จิปาถะก็เป็นพวกแผ่นวางของข้างหลังนะครับผมเวลาพี่เพราะข้างหลังมันเป็นผ้านี่ใช่ไหมล่ะเวลาพี่วางของเลอะเทอะมันก็จะเลอะเทอะ
อืมนี่ อืมใช่ ใช่แล้วนี่แผ่นกันรอยเบาะหลัง
แผ่นกันรอยเบาะหลังอันนี้ก็แผ่นกันรอยตรงข้างหลังเลยนะครับผมลบ Type R
ใช่อันนี้ก็ลูกค้าก็ request มานะครับผม
Honda Access ของ
Honda Access นะ
อเมริกาสั่งมาเลย
นะครับผมสั่งมาจากอเมริกานะอันนี้อ่ะเบาะก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ลูกค้าเนี่ย
เนอะ request
request เป็นพี่ผมอยากได้ตัว Recaro ซี เอส Nürburgring นะครับผมก็ต้องขอบคุณเฮียทูนมีพอดีนะครับผมก็ได้มาหนึ่งคู่ในราคาที่ อืมนั่นแหละครับก็ตรงโจทย์ลูกค้าที่เขา request มาเลยว่า Apexi เค ดับเบิลยู Recaro ซี เอส Nürburgring ล้อ ใช่ป่ะที่ที่ลูกค้า
ได้ดี
request มาที่เหลือเนี่ยลูกค้าบอกว่าตามใจพี่ตั้ม
ตามใจพี่ตั้มราคาไม่ต้องรู้สั่งมาเลย
ราคาไม่บอกด้วย
ราคาไม่บอกด้วย
งงมากไม่บอกบอกไม่บอกก็ได้แต่ว่าเอาครับแล้วก็ ก็ดีถามว่าเจอลูกค้าแบบนี้ไหม เจอลูกค้าแบบนี้บ่อยไหมก็ต้องบอกว่าบ่อยนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่เราเนอะเราผมกับก้าวแมวเนี่ย request ให้ลูกค้าแนะนำลูกค้าแล้วก็สั่งให้ลูกค้าเนี่ยผมพูดหมดแล้วนะ
อ่ะถูกต้อง
อ่ะผมพูดหมดแล้ว ซี เอส ผมก็ใส่
ใช่
นะครับผม Wagner ผมก็ใส่ เค ดับเบิลยู ไม่ต้องพูดแล้วมั้งถูกป่ะใช่ป่ะไม่ต้องพูดแล้ว
ใช่เราใส่มาแทบทุกคัน
อ่าใช่เบรกโอห้าพันผมก็ใส่พิสต้าผมก็ใส่ก็มีคนใส่ในทีที
ก็มีคนใส่ใช่ทีที
ใช่ไหมครับอ่านะครับผมคุณลืมร้อยว่า
ลืมอะไรพี่ เฮ้ย
อาวัน
คำคำห้องเครื่อง อาร์ วัน ไททันอันนี้ผมให้พี่โม้เลยอยากให้พี่โม้อยากฟังพี่โม้หน่อยทำไมมันถึงพิเศษนักเพราะ
มันทำเป็น limited
มันทำเป็น limited เหรอ
มันเป็นไทเทเนียม limited อันนี้ได้มาจากเนเธอร์แลนด์เป็นร้าน partner เราที่นู่นต้องขอบคุณลุงพี่เรามากนะครับผมคือสำหรับ
อืม
FL ห้า เห็นไหม number ว่าศูนย์แปดเจ็ดอันนี้ผลิตแค่
โอ้
ร้อยชิ้น
ร้อยชิ้น
ร้อยชิ้นในโลกหมดแล้วหมดเลย
โอ้ก็ว่าทำไมหาซื้อกันยากนะ
นี่แหละ
ห
นี่คือความยากของมันนะครับผมอันนี้นะครับผมลูกค้าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ลูกค้า
ูย
request เพราะกูไม่ได้ใส่หรอกกูไม่ไหวจริงๆ
อ่ะ
ไม่ไหวจริงๆมันแพงมากนะครับผมก็ ของแต่งที่เดี๋ยวเราจะบรรจงใส่เข้าไปใน Honda Civic Type-R FL ห้า สีน้ำเงินของบ้านน้องอ้ำบ้านนนท์คนดีคนเดิมครับผมจะเฉลยแล้วก็ได้ครับว่าคือนี่แหละบ้านนี้อีกแล้วครับบ้านนี้ก็คือทำกับเรามาทุกคัน
โอ้กี่คันแล้วล่ะพี่
โอ้ยนับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วน
นะครับผมแต่อันเนี้ยเอามาให้ดูว่าเฮ้ย มันก็เป็นชุดหนึ่งที่ ที่เราตกใจเนอะชุดหนึ่งที่เราตกใจแต่มันก็ไม่ได้เป็นชุดที่
ใช่
เกินความคาดหมายเราเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าบ้านนี้เขาทำรถสุดขนาดไหน
มาแน่มาแน่ชุดนี้มาแน่
นะครับผมซึ่งผมนี่แหละเป็นคนยุมันเองให้ซื้อ FL ห้า โอเค
ได้เลย
คุณแมวมีอะไรจะเสริม
ของแต่งทุกอย่างนะผมที่เราเสนอคันนี้ไปเนี่ยไม่ใช่แค่สวยไม่ใช่แค่แรงแต่มันต้องใช้งานได้จริงด้วยครับผม
พรูฟมาหมดแล้ว
ใช่ทุกชิ้นเราพูดหมดแล้ว
พรูฟมาหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ทุกชิ้นนะครับมีขายที่ Motion Garage
<laughs> ใครสนใจติดต่อมาได้เลยครับผมนี่
นะครับผมก็ประมาณนี้ แรงแน่นอน Motion จบ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย